ตอนนี้ เอฟ ซี กำลังขอถ่ายรูปกับลูกชาย ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ จ้าจ้า
แม่เชื่อหนูนะแล้วได้ถ่าย
เข้าเข้าแถวนะคะจะได้เป็นระเบียบนะ
แป๊บนึงนะแม่ แม่ไม่ได้เข้าแถวไม่ได้ถ่ายนะคะ แถวอยู่นี่นะคะ
นี่นะคะเข้าแถวนี้นะคะ
ถอยหน่อย
เชื่อหนูนะคะเชื่อหนูนะ
ตรงนู้นค่ะตรงเสื้อเขียวนะคะ
แม่อย่าให้ใครแซงนะอย่าให้ใครแซงนะ
ไม่ได้ค่ะหนูไม่ได้ถอหัวแถวนะคะหัวแถวอยู่นี่ค่ะ
แม่ขอคิวแรกเลยแม่คนนี้ ขอบคุณนะลูกนะ หนูกันไว้หนูกันไว้ นู่นไงให้
ไม่เข้าข้างแล้วนะคะ
หนูยืนอยู่นั่น
ไม่ไม่ฉันปล่อยทีละคนแล้ว ป๊อกไปไหนป๊อกเอาสิ นี่แหละแม่แม่เป็นแถวแล้วถูกแล้วเดี๋ยวแม่คนที่สามแม่คนที่สาม แม่แม่อย่าเพิ่งนะคะแม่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 ต่อแม่ต่อ
แม่แถวแม่เขาเนี่ยแหละให้แม่เข้าต่อเนี่ยแม่เสื้อฟ้าเนี่ย
ป้านกไม่เข้าข้างนะ
นี่ค่ะตอนหนูไม่ได้มีหน้าที่ถ่ายมาปางค่ะ
พี่พี่ถ่ายได้ค่ะ
นี่แถวยาวมาก
เข้ามาถ่ายต่อ
แถวยาวไปนู่นเลย
ก่อนนะ
เอ๊ะ
แม่จ๋าอยากจะ
หลบอยู่นะ
ต่อแถวเลยนะแม่นะต่อแถวมันจะแป๊บเดียวนะคะ
ปางขายให้
รับโทรศัพท์แล้วเดินออกไปเลยนะคะ รับโทรศัพท์แล้วเดินออกไปเลยนะคะ
แม่เปิดกล้องกันไว้เลยนะ
แม่เปิดใครมาให้ถ่ายเปิดกล้องไว้เลยนะคะ แม่เดินออกหน้าเลยนะคะเดินออกหน้าเลยนะคะแม่แม่เดินไปนู่นเลยค่ะ
ไปนี่ของครูเกดเหรอ
ให้ค่ะ
ไม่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 เป็นไรเนี่ยเขาขอเขาขอ
เอาให้กับแม่นก
แม่เข้าเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าใส่ยัง
ใส่มาหมดแล้วไอ้น้องเนี่ยน้องโบถืออยู่
เอากล้องให้โบเลยค่ะ
ไม่รู้เพิ่งไม่ให้โบ
ถ่าย เอ๊ะ ไปแล้ว
แยกที่ไหน
พอแล้วนะคะคนหยอดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่ได้ใส่
คนเยอะนะคะแม่
อย่าคุยนะคะถ่ายอย่างเดียว อ่าเดี๋ยวนะคะใจเย็นค่ะใจเย็นใจเย็น
ทีละคนทีละคน
ตวัดหางหน่อยนะอย่าขวางร้านเขานะ
อย่าย้อนสอนกลับมานะคะอย่าย้อนสอนกลับมาออกไปทางนู้นเลยนะคะ
กล้องไม่เปิดค่ะ
กล้องเปิดกล้องค่ะเปิดกล้องไว้เลยนะคะเปิดกล้องรอเลยนะคะ
ไวนะคะแม่ไวหน่อยนะ
อ่ะเข้าไปเลยค่ะ
เปิดกล้องกันเลยนะคะแม่
ไว้นิดนึงนะคะไว้นิดนึงไว้นะคะน้องไปไกลนะคะ
เปิดกล้องเลยนะคะ
เปิดกล้องรอเลยนะคะแม่แม่ อ่าไปเลยค่ะเดินออกไปเลยนะคะอย่าย้อนสอนเดินออกไปเลยนะคะอย่าย้อนสอน
ครูเกตวันนี้มันมีของ แม่แม่นั่นอะไรนะ
นู่นค่ะน้องปางปางรับรับโทรศัพท์แม่ด้วยปาง ปาง
แม่ออกด้านด้านนี้กันเลย
แม่อย่าย้อนย้อนสอนนะคะออกไปเลยค่ะ
ออกฟ้า ออกฟ้านะคะ เขามีกล้องส่วนตัวกันด้วยนะ
เข้าแถวนะคะอย่าให้ใครแซงเข้าแถวนะคะมีกล้องเปิดกล้องเลยค่ะ เปิดกล้องหรือยังคะอ่าส่งเลยค่ะ
อันนี้ของใคร
อ้าวถามหาของแม่คนที่นั่งข้างๆหนูอ่ะ
มีกล้องเปิดกล้องไว้เลยนะคะ
นี่ต่ออยู่กับพี่มั่น
ปางปางปางบี นี่กล้องของเขาพี่นกเลยค่ะ อ่าใครให้ปางถ่ายบอกพี่ออฟเดินมาสิ
เนี่ยเขามอง
เดินมาสิ
เนี่ย
อ่าเข้า อันนี้กล้องปาง กล้องอยู่ไหน มา หนูจะได้ถ่ายสบาย ใจใจเย็นใจเย็นใจเย็นทีละคนไม่ต้องอายไม่ต้องเขินอ่าไปเลยค่ะเดินอย่าเดินย้อนสอนมาแค่นั้นเอง ยิ้มไว้ยิ้มไว้
มมองกล้องมองน้องปัง
แล้วน้องปางบินกลับปะเนี่ย
มันหนูไม่ถ่ายเหรอลูก นี่ค่ะไป
ครูเกตถือให้ไหมเดี๋ยวครูเกตถ่ายป่ะ
ใจเย็นนะคะ ถ่ายพร้อมกันเหรอมาด้วยกันอ่ะมา
เอาได้ได้ได้
มองกล้องนี่ค่ะกล้องนี่
นี่ไหมแล้วครูเกตจะถ่าย
กล้องกล้องเนี่ยกล้องเขา
เอาได้ได้ได้
ถือไว้อย่างนี้เลยได้ไหม
นี่นี่ไม่ใช่คนนี้เขาถ่ายให้อยู่ค่ะ
ครูครูครูเข้าครูครูเข้าไปก่อนดิครูเข้า ครูเข้าไปก่อนสิครูเข้าไปก่อน
ให้คุณเก็บก่อน ไวๆนะคะ ไวๆนะคะน้องไปไกลนะคะ
ครูกระเป๋าฝากไว้ก็ได้นะ
ได้ได้ค่ะได้ได้ค่ะ
ป้าแมวให้ให้ปางถ่ายก็ได้ให้ปางส่ง
ไวไวค่ะปล่อยเลยค่ะปล่อยไวเลย
ปางถ่ายนี่เราแม่เอากล้องมาแม่ใจเย็นอย่าอย่าซ้อนสอนนะคะ
แม่ แม่มาริสา
อันนี้ของ
แม่ของแม่แม่
อยู่ที่พี่นกค่ะ
อันนี้ของใคร
แม่
แต่ของไม่มาเอาเลย
แม่ของแม่เนี่ยเขาไม่สนใจของเขาเนี่ย
ของหนูก็ได้
ไม่เอาเลยจริงๆเนี่ย แม่
เอาเอาไปเลยเอาไปเลย
อันนี้อ่ะแม่เข้าเลยค่ะแม่เข้าเลยค่ะ แม่หนูไม่ได้ให้หนูก็ได้ ถ่ายรูปให้เปล่าเนี่ย คนละกล้อง
ไปดูหน้าเฟซเลยจ้า
กล้องเขาไปถ่ายให้เขานี่นี่แม่
เออเขาไม่อยากได้อะไรนอกจากลูก
แม่ออกนี่เลยค่ะแม่ออก
ดำทุกคนค่ะ น้องก็ดำ
แม่จ๋าเร็วหน่อยนะจ๊ะน้องจะตกเครื่อง
เร็ว
เร็วหน่อยนะคะเร็วหน่อยนะคะ
ไม่เยอะแล้วเขาเริ่มไปต่อกันใหม่แล้ว
เมื่อกี้คนเมื่อกี้อ่ะ
ไม่เยอะแล้วแถวเริ่มยาวอีกแล้ว
เอ้ย
เดี๋ยวน้องตกเครื่องนะคะไวๆนะคะเครื่องยนต์ค่ะเครื่องยนต์
วนรอบสอง ฮะ
น้องบอกเครื่องยนต์
วน
คูโบต้า
อ่ะมองกล้องนี้นะคะ
ของคนนี้นะของคนนี้ไม่ใช่ของคนนี้
กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
คนนี้ถ่าย
โอเคเรียบร้อย แม่สู่กั้นสุดท้าย
เดี๋ยวเราถ่ายให้คน
ใจเย็น
ใช่ใช่
เอาแม่บางกล้องเขาถ่ายรูปอยู่ ไปนี้ไปด้านโน้นไปด้านโน้นดิ
แม่เดินอย่าเดินย้อนสอนนะคะอย่าเดินย้อนสอนนะคะอย่าเดินย้อนสอนนะคะเดินออกตรงนี้นะคะ
ไปไปด้านโน้นไปด้านโน้น
ย้อนสอนตำรวจจับค่ะ
ดันพี่ตุ้มสลาไป แม่รอก่อนรอก่อนรอก่อน
แม่แม่ใจเย็นค่ะแม่ใจเย็นนิดแม่ใจเย็นนิดนึง
ใจเย็นแม่ใจเย็นๆนะ
เสื้อเขียวไม่มีกล้อง
เรียบร้อยค่ะ
อ่ากล้องน้องเขาอ่า
ใครคะ
กล้องนี่นี่น้องเขาถ่ายน้องเขาถ่าย
นี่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 
หันหน้ามาทางนี้นะคะ ถ่ายคู่หรือถ่ายเดียว
อาจจะหมดแล้วแม่เร็วจ้า
ถ่ายได้ใช่ไหมอ่า
แม่เดินไปโน่นเลยสวน
เรียบร้อยค่ะ อย่าย้อนสอนนะคะตำรวจจับแม่แม่ อ่าย้อนสอนมันจะมันช้ามันไม่ช้า อ่าเดินเดินไปเลยค่ะเดินออกไป อ่าแม่เร็ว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  อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นนิดนึงใจเย็น แม่ พอบอกว่าเดี๋ยวไรอันตกรถรีบเลยแม่ มองกล้องอย่ามองกล้อง
มันไม่มีเที่ยวบินกลับ ไอ้อ่านนั่งรถทัวร์นะเดี๋ยวตก มันไม่มีเที่ยวบินกลับ
เอามาเร็วหลานเรียกออกแล้วหลานเรียกออกแล้วเอาตังไม่ได้ให้ลืมให้ใคร ให้ไรอันมาให้หนูทำไม
<laughs> มั่วไปหมด <laughs> ให้ค่าคิว
มีให้ปานถ่ายก็ได้ค่ะ
โอเค อ้าว
ให้ก่อนที่สวยให้ก่อน
เดชาไอ้ไม่ใช่พี่บัญชาอยากถ่ายบ้าง เดี๋ยวตรงนี้นะออกประตูนี้ใช่ไหม เขาบอกออกประตูนี้ใกล้ๆ
จะหมดยังจ๋า ไม่สิ แม่ส่งมานี่แล้วแต่แถวยังไปนู่นอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ให้ถ่าย
ใกล้แล้วใกล้
ให้ ให้ให้แม่นก
รับโทรศัพท์แล้วเดินไปข้างๆเลยนะคะอย่าย้อนสอนค่ะ อ๋อนี่เหรอ
มาเคลียร์ให้หน่อยมาเคลียร์หน่อย เดี๋ยวขึ้นรถตู้กลับ
ค้างใครค้าง โอ้ยเยอะไหม ปิดปิดปิดให้หน่อย
ปางปาง น้องปางอะสวย
วันนี้เป็นอั้นฮยองนะคะ
อ่า
กินแต่เหมือนไม่ได้กิน
นี่ไงเก็บแล้ว ไม่ไปเก็บแล้วเหรอ
หนูแม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้
อ่าโอเคโอเคอ่ะ
เอา
นะ อ่าฟังหลังอันนี้แป๊บนึงนะแป๊บ ได้
เรียบร้อยค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแม่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ
ให้เจ้าให้เจ้าหน้าที่ก่อน
ตั้งหลักตั้งหลักใจเย็นเย็นเย็น ถ่ายอีกไหมคะ
เขาปิดแล้วนะคะ น้องจะรีบไปเดี๋ยวตกเครื่องค่ะ
โอเค เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ
เฮ้ยแม่อันไหนอะแม่อันไหน
แม่แม่รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวบังกล้องครับ
อุ้ยหนุ่มน้อยอ่ะหนุ่มน้อยเข้าลูก
ระวังเร็วๆนะคะ เดี๋ยวน้องตกเครื่อง เครื่องโตโยต้า
น้องน้องมองพี่ลูก
ก็ยังไม่มอง
นี่
เดินทางนู้นนะคะ อย่าย้อนสอนนะคะย้อนสอน
ได้พี่ลินนะพี่ลิน
เนี่ย เอามาด้วยกันเหรอ
โอเค
เนี่ยกล้องนี้
ดีงามดีงามดีงามเลยสองคนอ๋ออันนี้โหหน้าบล็อกเดียวกันหมดเลยอ่ะ เข้าไปเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปเลยค่ะ
อ่ะเร็วเลยลูก
เข้าเข้าไปเลยค่ะบล็อกเดียวกันหมดเลย
แกงฟันน้ำนมค่ะ
อ่ะ
เข้ามาเลย
อ่ะปางถ่ายเขาหน่อย
อ่ะหมดแล้วสิ
หนูอยู่ในเขาหรือเปล่า
มาเขาไหมลูก
เอาไปด้วยกันเลยไปพร้อมเลย
อะไรนะ
นี่เนี่ยอีกคนนึงเนี่ยอีกคนนึงเนี่ยอีกคนนึงค่ะ
มามาก่อนพี่ลินมาก่อนพี่ลินให้น้องคนนี้ก่อน
แม่เข้ามาลูก กล้องไหนคะกล้องนู้นลูก
แม่อังขอชุดหนึ่ง
จึ๊บอ่ะพอเข้า
ไม่ไม่ให้
หมดยัง
แม่แม่อังขอขอแม่แม่อังขอน้องสองคนนี่ น้องเขาไปโซฟี่เอาเดี๋ยวนะคะแม่ น้องเข้ามาเลยค่ะน้องเข้ามาเร็วๆ
เข้ามาลูก เข้ามาลูก
มาเอากล้องมา ส่งกล้องมาไปยืนคนละฝั่งไปยืนคนละฝั่งให้พี่ปัง
ยืนข้างนี้คนหนึ่ง
ไปยืนข้างนี้ข้างนึง อ่ะแม่ แม่ไปเข้าไปกอดน้องเลย
ไม่ได้บังเลย
แม่คนนี้
ครูเกดมา
พอแล้วนะ พอแล้วนะ
เอาคุณไปถ่ายนะถ่าย
พอเดี๋ยวพอเข้าเลยนะพี่ลินจะปิด
แล้วแม่แม่
ให้พอเข้าเลยพี่ลินจะปิดนะหนูเข้าก่อนพอก็ได้ มาไงคะแม่แม่มา
ไม่ได้อยู่แถว
ไหนคะแม่
แม่กล้องไหน
กล้องไหน
เอามาปัง
อ่าจ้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 า
แม่ต้องบอกสิ เรียบร้อยค่ะ ไม่งั้นหนูไม่รู้
คนนี้ไม่เคยเจอกันเลย
โอ้ยทั้งวันทั้งคืน
คอย คนนี้คอยคนเลย
เอาเอา
พอแล้ว
โอ้ยสวยงาม เรียบร้อยค่ะ
เอาเอา
เอาเร็วค่ะ เอาใครใครใคร
ตาย
เรียบร้อยค่ะ
อ่าขอคุณลุงเดี๋ยวเดี๋ยวมา พ่อจ๋าคนละภาพหรืออะไรคะ มาด้วยกันนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงมามาเรื่อยๆ
หมดยังพี่ลินถ่ายยังเนี่ย
ยังเลยขอขอ
ยังยัง
เดี๋ยวนี่ขออีกคนเดียวพอแล้วนะคะ
ตลอด
เพราะน้องจะต้องกลับ
เรียบร้อยค่ะคุณลุง
อ่ะอ่ะ เอาหมดเวลาแล้วไปนานการเกิน
เอาพี่ลินเข้าพอแล้วเร็วจบ
เรียบร้อยค่ะไป
จ้า
ไปไปนานเกิน
ก็ใช่เพราะว่ามาแล้วค่ะแม่ไม่รีบพี่บอมก็จะรีบกลับที่ดึกแล้วอ่ะ
ไปแล้วครับเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
อ่ะขอรูปหนึ่งขอขอรูปหนึ่งขอคนเดียวขอคนเดียวไปขอคนเดียวไป
โอ
เร็วเร็วเร็วแล้วกล้องอยู่ไหน
้
กล้องไม่มีกอดอย่างเดียวพออ่ะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะไปไปได้
ไปแล้วค่ะส่งไลน์ได้เลยค่ะ
ไม่เตรียมพร้อมเลย
ข้ามนะคะให้น้องเดิน
ไม่ไม่มีแบตใช่ไหม
เฟซบุ๊กได้ไหมอ่ะ น้องนะคะน้องกำลังจะเดินแล้วค่ะ
ไปแล้วนะคะ
น้องจะน้องจะเดินแล้วนะคะ น้องจะไปแล้วนะคะ
อันฮยองจะไปแล้วค่ะอันฮยอง
ไปโบโบไปเลยโบ
อันฮยองไปแล้วครับอันฮยองครับสวัสดี
สามสิบสี่เจอกันลูก
ไปส่งอันฮยองขึ้นรถก่อน อยู่อยู่ที่ผอ เอาตรงนี้เขาไม่เดิน
วิ่ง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  วิ่ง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 
วิ่งไม่ทันละ เอาแซงหน่อย
หนีไม่พ้นหรอก เป็นแต่ว่าแม่ตุ๊กเดินตามไม่ไหว
ไปแล้วครับขึ้นรถตู้นะครับ
วิ่ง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 
ไปก่อนนะคะ เอ้าแม่แอนรถน่ะ
อะไร รถหนีเลยอันไปแล้วค่ะ
ครูเกดรถเราอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ให้มารับตรงนี้ได้เลยนะ
ไม่ไม่
รถคันนี้
รอด้านโน้น
รถคันนี้ลูก
นี่ไงรถนี่ไง
รถคันนี้เขาบอก
พี่ดินบอกคันนี้นะ
ใช่ไหม
ใช่ป่ะคะ
อันนี้
ใช่น้องจะกลับกรุงเทพอีกคันหนึ่ง
วันนี้ไรอันมาในมาดเกาหลีค่ะ ใช่ไหม อ่ะ อันอันในมาดมาดเกาหลีชื่อ ชื่ออันฮยอง
ยองนี่
อัน
ยองแปลว่าพี่อะไร
อันอันยองยอง
มันมียองก็เลยต้องเติมนี้ ยองนี้
อันฮยองค่ะก็จะกลับกรุงเทพเลยนะคะ อันฮยองจะกลับกรุงเทพเลย
โอ้ยแสงพระอาทิตย์ส่องหลังไม่เห็นหน้าเราอย่างเงี้ย
วันนี้เล่นตอนกลางวัน
นี่แสดงว่ารักษาดีเอาออก
อ๋อแม่อังไม่ค้างเหรอ กลับเลย
โบหิวแล้วเดี๋ยวแวะให้
อัน
ของแม่อ้อยสองสองสอง
สองรอบก็โอนพันหนึ่ง
จะเห็น
เอาเอากลับด้วยใช่ไหมห้าร้อยเป็นอ้อยวันนี้แล้วเอากลับอีกห้าร้อยก็เป็นพันไม่รู้เขาใส่ใส่มา
มันจะเห็น
วันนี้อันฮยองกำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะ
มืดไหมย้อนแสงไหม ได้แล้วได้แล้วโอเค
โอ้โห
พระอาทิตย์แรงมาก
ปอเปิดกล้องหน้าหรือเปล่า พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง อ่าอันฮยองจะกลับแล้วครับ รถมาแล้ว อันฮยองไปแล้วครับ
ความสุข
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะเจอกันกรุงเทพ เจอกันวันที่สิบสาม และอันรู้ไหมวันที่สิบสามเล่นที่ไหน
ที่ไหนอ่ะ
สองที่เลย ดาวจรัสฟ้า กับสระบุรี
ไปเลย
แล้วก็ไปเลยวันที่สิบสี่
เลยไปไหน
จังหวัดเลย ไปเชียงคาน
อันนี้ปวดหัว อันนี้ปวดหัวปาก
อัน
ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะเดินทางปลอดภัยทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับครับ
อย่าลืมนะถ้าไม่ครบใส่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเข้าไป
อ้าวบอกหวยซะแล้ว
มาเครื่องบินเหรอเธอ
ไปแล้วค่ะอันฮยอง
เขาจะปิดประตูแล้ว
พอยังอะไรรักอยู่อะไรไม่ได้ นี่นั่งหน้างานเข้า
นั่งหน้าหลับไม่ได้แล้วคืน
เจอจี้ทั้งคืนแน่ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ครูเกดรถเราไม่มารับนี่เหรอ
เขาอยู่ตรงหน้าเลยเมื่อกี้เขาบอกเราอยู่ด้านโน้น
ไอ้คันนี้ไปก่อน
ไปแล้วครับบ๊ายบาย ไปกรุงเทพเลยครับ